ก่อนปกติที่เราพูดถึงโปรไบโอติกเนี่ยครับ ต้องบอกความหมายก่อน โปรไบโอติกก็คือสิ่งมีชีวิตครับนะฮะสิ่งมีชีวิตนะครับที่เป็นจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียครับนะฮะที่เขาอาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่ ซึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะฮะเป็นชนิดที่ดี นะครับเป็นตัวดีครับที่เวลาเขาอยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยหน้าที่ของเขานะครับคืออะไรบ้างหน้าที่ของโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์แบคทีเรียตัวดีเนี่ยจะทำหน้าที่ย่อยอาหารครับ ที่เดินทางมาถึงลำไส้ใหญ่ที่กระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็กอาจจะย่อยไม่ได้แต่จะมาย่อยที่ลำไส้ใหญ่โดย จุลินทรีย์ตัวดีนี้ครับพอย่อยเสร็จปุ๊บก็จะดูดซึมกลับเข้าสู่ร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ช่วยในการย่อยอาหารนะครับคือจุลินทรีย์ตัวดี2ครับหน้าที่ในการทำให้การทำงานของลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำงานได้ดีไม่ว่าจะเป็นระบบการขับถ่ายสิ่งตกค้างหรือกากอุจจาระต่างๆที่เหลือทิ้งที่ร่างกายไม่ต้องการแล้วนะครับ นะฮะจะทำหน้าที่ขับถ่ายออกมาได้ดีนะครับได้สมดุลเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของท้องผูกท้องเสียลำไส้แปรปรวนก็ตามนะฮะสุดท้ายแล้วนะครับท้องผูกพวกนี้จะนำพาซึ่งโรคอะไรฮะ โรค ลำไส้อักเสบหรือโรคอะไรอีกครับจะทำให้เกิดริดสีดวงทวารหรือสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นโรคเรื้อรังที่ทุกคนไม่อยากเป็นก็คือโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะครับถ้าวันนี้ สมดุลของจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยมันมีเยอะ นะครับมันก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยไม่ท้องผูกไม่ทำให้เราท้องเสียไม่ทำให้เราเกิดโรคลำไส้แปรปรวนและสุดท้ายไม่ทำให้เราเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับนี่คือหน้าที่ของจุลินทรีย์ตัวดี และหน้าที่อีกอย่างที่3ครับที่หน้าที่สำคัญมากๆเลยของโปรไบโอติก ที่เขาอาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่ ก็คือ เขาจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงครับ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องฟัง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นเลยนะ ผมขออนุญาตอธิบายให้เห็นภาพนิดนึงนะครับว่า โปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเขาจะเข้าสู่ร่างกายของเรายังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยหลายๆคนเขาอาจจะ กินอาหารที่มีโปรไบโอติก นะครับยกตัวอย่างเช่นพวกอาหารหมักดองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผักกาดดองซุปมิโซะกิมจินะครับข้าวหมากนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกปลาร้าก็มีเช่นกันนะครับ น้ำหมักชีวภาพต่างๆทั้งหมดที่ผ่านขบวนการหมักพวกนี้จะมีจุลินทรีย์ตัวดีอยู่ แต่ สำคัญคือถ้าเราจะกินน้ำหมักหรือพวกอาหารหมักดองต่างๆสิ่งที่เราต้องระวังก็คือต้องสะอาดครับถ้าไม่สะอาดก็จะทำให้เรารับเชื้อโรคเข้าไปสู่กระเพาะอาหารได้โดยตรงเลยนะครับทีนี้ไอจุลินทรีย์พวกนี้เวลาเรากินอาหารเข้าไปนะครับมันจะผ่านกระเพาะผ่านลำไส้เล็กแล้วก็เดินทางไปที่ลำไส้ใหญ่นะครับ โอกาสที่เรากินอาหารและโปรไบโอติกพวกนี้จะมีชีวิตไปถึงลำไส้ใหญ่ต้องบอกว่ามันจะไปได้เขาเรียกนะ จะมีจำนวนที่น้อยครับ จะมีจำนวนที่ไม่เยอะเพราะอะไรครับเพราะกระเพาะของเราเนี่ยมีความเป็นกรดแก่มากๆเพราะเนี่ยถ้า จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยแน่นอนครับถ้ามันเป็นธรรมชาติครับถ้าเกิดจากกระบวนการหมักธรรมชาติเนี่ยมันก็อาจจะมีการสูญเสียในระหว่างทางก็คืออาจจะตายไปตอนที่ผ่านระบบย่อยในกระเพาะอาหารและก็จะอาจจะตายไปครับในระหว่างทางที่ผ่านลำไส้เล็กเพราะคุณสมบัติในลำไส้เล็กของเราครับลำไส้เล็กทำหน้าที่อะไรฮะทำหน้าที่ดูดซึมอาหารที่ผ่านการย่อยจากกระเพาะอาหาร นี่คือหน้าที่หลักๆของลำไส้เล็กแต่ลำไส้เล็กครับเชื่อไหมฮะ มันจะมีความเป็นด่างครับโอ้โหกระเพาะมีความเป็นกรดแก่ลำไส้เล็กมีความเป็นด่างเพราะฉะนั้นเนี่ยไอจุลินทรีย์ครับมันก็จะมีการเสียชีวิตนะครับ ในระหว่างที่มันผ่านลำไส้เล็กไปด้วยครับ กว่าที่มันจะถึงลำไส้ใหญ่คิดดูเลยครับโอ้โหมันจะมีการสูญเสียไปมากครับนะฮะกว่าจะเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ครับเพราะเนี่ยเราจำเป็น นะฮะที่จะต้องบริโภคอาหารที่มีจุลินทรีย์ตัวดีอย่างสม่ำเสมอทุกๆวันต่อเนื่องครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากมีสุขภาพลำไส้ใหญ่ที่ดีนะครับเราอย่าลืมนะฮะลำไส้ใหญ่เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานของร่างกายเลยที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าร่างกายเราจะแข็งแรงไม่แข็งแรงครับเพราะ 70% ของระบบภูมิคุ้มกันหรือเม็ดเลือดขาวเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นตัวทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราของเราเนี่ยแข็งแรงเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ครับ มีมากถึง 70% นะฮะที่เหลืออาจจะกระจายตัวไปอยู่ตามต่อมน้ำเหลืองต่างๆในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ ต้องบอกเลยถ้าใครก็ตามทุกวันนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย เป็นโรคลำไส้แปรปรวนนะฮะผมบอกเลยว่า ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราจะน้อยกว่าปกติ โอกาสที่เราจะเป็นภูมิแพ้โอกาสที่เราจะล้มป่วยมันก็จะมีสูงขึ้น โดยเฉพาะสถานการณ์สภาวะปัจจุบันเป็นไงครับไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองหรือไวรัสต่างๆนะครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องทำให้ ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยแข็งแรงครับเพื่อที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราแข็งแรงครับ พอเราเห็นถึงความสัมพันธ์ความสำคัญต่างๆเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้ครับเราจะต้องไม่ยอมให้ระบบขับถ่ายของเราไม่ดีครับ นอกจากเราจะกินอาหารที่มีจุลินทรีย์ตัวดีแล้วเนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องกินอาหาร ที่เป็น อาหารของจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ใหญ่ครับ มีใครทราบไหมครับว่าอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนครับ หลายๆคนถ้าติดตามผมนะจะรู้เลยว่า อาหารที่จะเป็น อาหารเฉพาะเจาะจงของจุลินทรีย์ตัวดีเลยครับก็คือพวกผักผลไม้หรือใยอาหารนั่นเองครับ และผักผลไม้ประเภทอะไรบ้างครับที่เป็นอาหารชั้นดีให้กับจุลินทรีย์ตัวดีครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกตระกูลหัวทั้งหลายผักพวกตระกูลหัวทั้งหลายเช่นหัวหอม กะหล่ำปีกระเทียม นะครับนะฮะรวมถึง หัวหอมใหญ่นะครับแล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง นะครับแอปเปิ้ล กล้วย อะโวคาโดนะครับรวมถึงผักกระเจี๊ยบเขียวครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยจะเป็นอาหารชั้นดีให้กับจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่ของเราครับเพราะเนี้ยเราจำเป็นนอกจากเราจะบริโภคอาหารที่มีจุลินทรีย์ตัวดีแล้วเรายังจำเป็นต้องบริโภคผักผลไม้เยอะๆครับ นะฮะถ้าเกิดเรา บริโภคอาหารประเภทเนื้อสัตว์เยอะเกินไปเชื่อไหมครับอาหารประเภทเนื้อสัตว์เนี่ย เวลาเรากินมากเกินไปที่ร่างกายจะเอาไปใช้ได้ อาจจะเอาไปใช้ได้หมด สุดท้ายไอเนื้อสัตว์ที่มันถูกย่อยเป็นโปรตีนเนี่ยมันจะไปตกค้างที่ลำไส้ใหญ่ครับถ้าเรากินเยอะเกินไปนะ ไม่ใช่ว่าเนื้อสัตว์ไม่ดีนะดีครับแต่ส่วนใหญ่เป็นไงครับปัจจุบันเรามักจะนิยม กินอาหารประเภทเนื้อสัตว์เยอะเกินไปไหมส่วนใหญ่มักจะกินเยอะเกินไปครับและมันก็จะไปตกค้างที่ลำไส้ใหญ่ครับ แล้วก็จุลินทรีย์นะครับในลำไส้ใหญ่มันจะมีทั้งตัวดีและตัวไม่ดีครับ ผมเรียกรวมๆกันแล้วกันนะ จะมีทั้งตัวดีและไม่ดีตัวดีเนี่ยเขาจะกิน ผักผลไม้ครับ ตัวดีจะไม่กินโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ แต่จุลินทรีย์ตัวไม่ดีเขาจะไม่กินผักผลไม้นะมันจะแยกกันชัดเจนเลยนะครับ จุลินทรีย์ตัวไม่ดีเขาจะกิน โปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่หลงเหลือที่ตกค้างมาถึงลำไส้ใหญ่ครับ นั่นแหละฮะถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมเราเริ่มถ่ายไม่สุดทำไมเราเริ่มมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับและเราสุดท้ายนะฮะเราก็จะท้องผูก และปัญหาของท้องผูกหรือปัญหาที่ทำให้ลำไส้ใหญ่เราอ่อนแอลงนอกจากอาหารที่เรากินแล้วเนี่ยมันยังรวมไปถึงอะไรรู้ไหมฮะ รวมไปถึงความเครียดครับการทำงานหนักการพักผ่อนน้อย ไอ้ความเครียดสะสมเนี่ยเป็นตัวดีเลยฮะมันจะทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยหดตัวพอลำไส้ใหญ่ของเราหดตัวครับเป็นไงฮะ มันก็จะมีการ บีบตัวได้น้อยลงพอมันมีการบีบตัวได้น้อยลงบวกกับเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กินผักผลไม้น้อยดื่มน้ำน้อยด้วย นะฮะอาจจะกินเนื้อสัตว์เยอะ นั่นแหละฮะจะทำให้เรา ถ่ายไม่สุดและท้องผูกได้ง่ายมากครับรวมถึงท้องเสียด้วยนะคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะจริงๆแล้วเรื่องของลำไส้แปรปรวนเรื่องของการระบบขับถ่ายไม่ดีเนี่ยแก้ไม่ยากแต่คนแค่จะต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจว่าเราจะต้อง กินอาหารประเภทไหน นะครับอาหารประเภทไหนเราควรกินให้พอดีพอดีไม่เยอะเกินไป อาหารประเภทไหนที่เราควรกินเยอะๆนะครับและไม่ใช่กินเยอะแค่ 3-4-5 วันนี้หลังจากที่ฟังผมนะฮะเราต้องกินอย่างต่อเนื่องทุกๆวันสม่ำเสมอ พูดง่ายคือปฏิบัติตัว อย่างต่อเนื่อง นะครับและที่สำคัญเลย นะครับนอกจากเรากินอาหารเรามีความรู้ความเข้าใจที่ดีแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวันก็คือการออกกำลังกายแน่นอนครับการออกกำลังกายนะครับ ทุกๆวันเราทำงานทุกๆวันเราต้องมีเรื่องเครียดอยู่แล้วฮะนี่ผมเข้าใจเลยนะครับผมเองวันนี้นะฮะผมก็มีเรื่องเครียดหลายเรื่องนะครับ ก็มีเรื่องที่มาคอยกวนใจผมหลายเรื่องนะฮะแต่ผมจะไม่ลืม ในเรื่องของการออกกำลังกายบางครั้งผมเข้าใจนะไอ้เรื่องเครียดหรือเรื่องกวนใจเราเนี่ยเราอาจจะ ปล่อยวางไม่ได้ทันทีซึ่งวันนี้เนี่ย ชัดเจนเลยผมเนี่ยมีเรื่องกวนใจแล้วทำให้ผมปล่อยวางไม่ได้ นะครับ แต่ผมจะไม่ลืมการออกกำลังกายครับเพราะอย่างน้อยๆไอ้เรื่องเครียดของเราเนี่ยเราอาจจะปล่อยวางไม่ได้ครับเร็วๆเร็วๆนี้เราปล่อยวางไม่ได้แต่การออกกำลังกายมันเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อที่มันหดเกร็งโดยเฉพาะที่ลำไส้ใหญ่มันมีการคลายตัว พอมีการคลายตัวแน่นอนครับมันก็จะไปกระตุ้นทำให้ลำไส้เรามีการ บีบมีการ เขาเรียกว่าขับถ่ายของเสียออกมาได้ง่ายขึ้นและการออกกำลังกายจะเป็นการกระตุ้นหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุข ได้โดยตรง โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ เพียงแค่เราออกกำลังกายเท่านั้นครับ นี่คือความสำคัญของการออกกำลังกายนอกจากที่เรามีความรู้ความเข้าใจว่าอาหารประเภทไหนควรกินเยอะๆอาหารประเภทไหนควรกินแต่พอดีพอดีนะครับความเครียดพักผ่อนทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง ทำให้มันสมดุลกันนะครับ3สิ่งนี้อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะถ้าเราทำได้ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของลำไส้ของเราที่ไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้น นะครับทีนี้ อีกกลุ่มหนึ่งครับที่ผมจะมา เน้นนะครับให้ความรู้ความเข้าใจอย่างแบบมากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกลำไส้แปรปรวนไปแล้วครับ นะฮะเชื่อเหลือเกินครับถ้าฟังผมตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะแต่ตอนต้นเลยนะ สำหรับคนที่ ท้องผูกไปแล้วอะ ลำไส้แปรปรวนไปแล้วอะ เราจะมากินอาหารที่มีจุลินทรีย์ตัวดีเราจะกินอาหารที่มีผักผลไม้เยอะๆและจะทำให้ลำไส้ของเราดีขึ้นไหมดีขึ้นครับแต่ มันอาจจะไม่เพียงพอครับ เพราะวันนี้ลำไส้ของเราขี้เกียจไปแล้วครับ เราสังเกตไหม เราเป็นคนหนึ่งที่ท้องผูกหนักมาก 3 4 5 วันอาทิตย์หนึ่งถ่ายครั้งแต่เราก็กินผักผลไม้เยอะมากเลยอ่ะ เนื้อสัตว์เราแทบจะไม่กินเลยเรากินน้อยมากแต่ทำไมเรายังท้องผูกอีกครับเราเคยสังเกตไหม นะฮะเพราะวันนี้เราต้องยอมรับครับว่าการที่เรากินผักผลไม้เยอะ แต่มันอาจจะไม่เพียงพอที่ทำให้ลำไส้ของเรา กลับมาแข็งแรงได้ เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับทุกคนต้องฟังเลยนะฮะ หลายๆคนไปซื้อไฟเบอร์ไปซื้อ detox ซึ่งไฟเบอร์หรือ detox ที่เรากินอาจจะไม่มีสารกระตุ้นลำไส้นะพูดง่ายคือเป็นของดีอะ บวกกับเรากินผักผลไม้เยอะด้วยแต่ทำไมเรายังท้องผูกอยู่ ทำไมครับ เพราะ ต้นเหตุคือจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้เรามันมีน้อยไปแล้วครับ มันมีน้อยไปแล้วครับ นะฮะเพราะในระหว่างที่เราท้องผูกมานาน ในระหว่างที่เรากินยาระบายมานาน นอกจากลำไส้ขี้เกียจแล้วเรายังมีปัญหาในเรื่องของจุลินทรีย์ตัวดีน้อย แต่จุลินทรีย์ตัวไม่ดีเรามีเยอะ การที่จุลินทรีย์ตัวไม่ดีเยอะเนี่ย แน่นอนครับไอตัวดีมันก็ยิ่งเหลือน้อยลงเรื่อยๆตัวไม่ดีก็ยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยปัญหาท้องผูกปัญหาลำไส้ขี้เกียจก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยไงครับ พอจุลินทรีย์ตัวไม่ดีมีเยอะนะมันจะปล่อยแก๊สพิษออกมา เยอะมากครับ ไอ้แก๊สพิษตัวนี้ฮะที่มันจะย้อนกลับไปทำให้ร่างกายของเราเป็นไงฮะระบบภูมิคุ้มกันต่ำนะฮะ เพราะไอ้แก๊สพิษนี้มันจะทำให้เม็ดเลือดขาวเอยระบบภูมิคุ้มกันต่างๆของร่างกายเราเนี่ยมันจะเสื่อมถดถอยลงทั้งหมดครับ และ เม็ดเลือดขาว อันนี้ขอพูดเป็นความรู้นะครับ เม็ดเลือดขาวของเราหลักๆจะมีอยู่3ชนิดนะครับก็คืออะไรฮะ ตัว T เซลล์ หลายๆคนอันนี้ฟังเป็นความรู้นะครับตัว T เซลล์แล้วก็ตัว B เซลล์ตัว T คือตัว Thailand ตัว T เซลล์ตัวนี้ทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรค นะครับฆ่าเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับตัว B เซลล์ก็คือตัวแอนติบอดีก็คือตัวสร้างภูมิคุ้มกัน ครับอีกตัวหนึ่งตัวที่3ครับคือตัว NK cell สำหรับเพื่อนๆที่ค่อนข้างที่จะศึกษา เกี่ยวกับ ความรู้ในร่างกายของเราหรือศึกษาเกี่ยวกับโรคภัยต่างๆเราน่าจะได้เคยได้ยินคำว่า NK cell NK cell หรือ Natural Killer Cell ตัวเนี้ยเป็นตัว ส่วนเป็นตัวประเภทหนึ่งของเม็ดเลือดขาวที่มีความสำคัญที่สุด สำคัญมากครับเพราะ NK cell นี้จะทำหน้าที่ฆ่าเซลล์มะเร็งโดยตรง และฆ่าไวรัสที่ มีความร้ายกาจหรือพูดง่ายคือไวรัสที่มันดื้อโดยเฉพาะไวรัสในปัจจุบันที่คนติดกันเนี่ยนะครับ NK cell นี้จะเป็นตัวหน่วยเม็ดเลือดขาวที่สำคัญมากๆเลยครับ และ 70% ของ NK cell จะอยู่ใน ลำไส้ใหญ่ครับ ใครก็ตามที่ปัญหาเรื่องท้องผูกถ่ายไม่สุดลำไส้แปรปรวนผมบอกเลย NK cell เราจะมีน้อยอย่างที่ผมบอกครับร่างกายเราก็จะอ่อนแอ ได้ง่ายมาก นะครับเพราะวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องรักษาสมดุลนะครับให้จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยมันมีเยอะ มากกว่าตัวไม่ดีครับมันทำให้ระบบขับถ่ายดีระบบภูมิคุ้มกันก็จะดีนะครับระบบการย่อยอาหารต่างๆการดูดซึมสารอาหารกลับเข้าสู่ร่างกายของเราก็จะดียิ่งขึ้นครับร่างกายของเราก็จะแข็งแรงครับ นะฮะทีนี้ประเด็นที่ผมพูดค้างไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกมาแล้วกินยาระบายมานานท้องผูกมานานท้องเสียลำไส้แปรปรวนมานาน เราอาจจำเป็นที่จะต้อง กินโปรไบโอติก โดยตรง โปรไบโอติกในรูปแบบสังเคราะห์ครับ นะฮะบางทีเราอาจจะกิน ในรูปแบบอาหารหมักดองอาจจะไม่เพียงพอและยิ่งคนที่ กระเพาะอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากอาจจะเป็นโรคกระเพาะรวมถึงเป็นโรคกรดไหลย้อนการกินอาหารที่ เป็นอาหารประเภทหมักดองมากๆก็ไม่ดีครับมันจะไปกระตุ้นอาการของกรดไหลย้อนได้ครับเพราะวันนี้ทางเลือกทางหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่รู้สึกเลยว่ากินผักผลไม้เยอะแต่ก็ยังระบบขับถ่ายไม่ดีอยู่ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกินโปรไบโอติก ทดแทนเข้าไปโดยตรง ทีนี้ นะครับการที่เราจะกินโปรไบโอติกอย่างที่ผมได้เกริ่นมาตั้งแต่ต้นครับ จุลินทรีย์ตัวดีมีน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเรากินจุลินทรีย์โดยตรงเข้าไปมันจะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม จำนวนจุลินทรีย์ตัวดีให้กับลำไส้ใหญ่ นะครับ ทุกคนต้องตั้งใจฟังนะฮะ การบริโภคโปรไบโอติก ไม่ได้ทำให้ถ่ายนะต้องเข้าใจใหม่นะครับ ไม่ได้เหมือนกับการกินยาระบายไม่ได้เหมือนกับการกินไฟเบอร์ detox ไม่เหมือนกันนะครับเพราะวันนี้การกินโปรไบโอติกคือการปรับสมดุลลำไส้ใหญ่ระยะยาว ไม่ใช่ ท้องผูกมากินโปรไบโอติกปุ๊บแล้วพรุ่งนี้ถ่ายไม่ใช่นะครับถ้ากินปุ๊บแล้วพรุ่งนี้ถ่ายผมบอกเลยให้หยุด เพราะเขาใส่ สารกระตุ้นแน่นอนครับ แน่นอนครับ วิธีการสังเกตนะผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับการที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าไฟเบอร์หรือ detox ที่เรากินอยู่เขาใส่ยาระบายหรือเปล่าเขาใส่สารกระตุ้นหรือเปล่า คือถ้ากินปุ๊บแล้วพรุ่งนี้ถ่ายกินแล้วก็ถ่ายถ่ายดีมากเลยหรืออาจจะถ่ายแล้วอาจจะมีอาการปวดบิดแบบนี้ไม่ดีครับไม่ดี นะให้หยุด หรือบางคนกินมานานแล้วพอหยุดปุ๊บท้องผูกอันนี้ให้คิดเลยนะครับว่าไอสิ่งที่เรากินเนี่ย มันทำให้ลำไส้เราขี้เกียจลงเรื่อยๆพอหยุดกินปุ๊บท้องผูกทันทีอันนี้ให้คิดได้ง่ายมากครับว่า มีส่วนผสมของสารกระตุ้นลำไส้ครับ มันไม่ควรท้องผูกทั้งๆที่เราก็เป็นคนหนึ่งกินผักผลไม้เยอะอยู่แล้วนะฮะแต่พอหยุดกินไฟเบอร์หยุดกินปั๊บท้องผูกทันทีแบบนี้ต้องคิดเยอะๆครับต้องระวัง เพราะฉะนั้นการกินโปรไบโอติกไม่ได้ทำให้ถ่าย ไม่ได้ทำให้ถ่ายนะครับแต่จะทำให้พอเราปรับสมดุลของลำไส้ สัดส่วน จุลินทรีย์ตัวดีเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้น การทำงานของลำไส้ใหญ่ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ นะครับทีนี้เราก็จะสามารถกลับมาถ่ายได้เป็นปกติ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่ง ยาระบายไม่ต้องไปพึ่งไฟเบอร์หรือ detox ครับ นะฮะ ฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับการกินโปรไบโอติกไม่ได้ทำให้ถ่ายทันทีนะครับไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นการปรับสมดุลให้ลำไส้ใหญ่ของเราทำงานได้เอง พูดง่ายคือเป็นการปรับสมดุลของลำไส้ในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคครับ4ข้อที่ทุกคนต้องทำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องถ่ายไม่สุด นะครับ ท้องผูกท้องเสียลำไส้แปรปรวนแล้ว ต้องทำยังไง1ครับดื่มน้ำวันละ2ลิตรทุกๆวัน 2ครับทานกล้วยสุกๆวันละ 5-6 ลูกแต่ถ้าเราเป็นเบาหวาน น้ำตาลในเลือดเราสูง เราก็อาจจะเลี่ยงกล้วยเพราะกล้วยสุกอาจจะมีน้ำตาลนะครับก็ให้เรากินแก้วมังกรกินฝรั่งสุกๆฝรั่งสุกๆนะน้ำตาลก็จะน้อยหน่อยนะครับกินมะละกอน้ำตาลก็จะน้อยหน่อยนะครับ นะฮะอันนี้คือข้อที่2นะกินกล้วยแต่ถ้าเป็นเบาหวานก็เลี่ยงไปกินแก้วมังกรกินมะละกอกินฝรั่งสุกๆนะครับอันที่3ครับ กระเจี๊ยบเขียวครับผักกระเจี๊ยบเขียวลวก กินวันละ 5-10 ฝักเลยหรือมากกว่านั้นก็ได้ ข้อที่4คือกินโปรไบโอติกโดยตรงเข้าสู่ร่างกายเราเลย และ โปรไบโอติกที่เราเลือก นะครับในแต่ละยี่ห้อหรือแต่ละแบรนด์นะครับผมบอกเทคนิคในการเลือกนิดนึง ถ้าแบรนด์นั้นบอกว่า จุลินทรีย์มีความทนต่อกรดในกระเพาะได้และทนต่อด่างในลำไส้เล็กได้จะดีมากเพราะ การที่มันจะตายหรือมันตกค้างอยู่ในลำกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กมันก็จะน้อยลงครับสุดท้ายมันก็จะเหลือรอดไปที่ลำไส้ เหลือรอดไปที่ลำไส้ใหญ่ได้เยอะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเรากินโปรไบโอติกแล้วทำไมถึงไม่เห็นผลเลยนะเพราะมันไม่ทนต่อกรดไม่ทนต่อด่างและไม่ทนต่อความร้อนเพราะกว่าที่เราจะกินเข้าไปนะครับถ้าเกิดมันอยู่ข้างนอกและมันมีความร้อนเนี่ยแล้วมันไม่ทนต่อความร้อนความชื้นในอากาศมันก็จะตายเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการผลิตของโปรไบโอติกจะต้อง มั่นใจว่า นะครับ โปรไบโอติกที่อยู่ข้างในกระบวนการผลิตเนี่ยจะต้องทนต่อความร้อนความชื้นทนต่อกรดทนต่อด่างในร่างกายของเราได้ครับ นั่นหมายความว่าการที่เรากินโปรไบโอติกเข้าไปมันถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดครับ4ข้อนี้เท่านั้นครับ และผมบอกได้เลยครับ ใครที่มีปัญหาลำไส้ ดีขึ้นแน่นอนแต่จะดีขึ้นในระยะเวลา1อาทิตย์3อาทิตย์1เดือน2เดือน3เดือนหรือ5เดือนนี้ตอบไม่ได้ขึ้นอยู่กับลำไส้ของเรา ขี้เกียจขนาดไหน ขึ้นอยู่กับลำไส้ใหญ่ของเรามีจุลินทรีย์ตัวไม่ดีมากมายขนาดไหนครับ จบครับไม่มีอะไรยากครับแต่ถ้าใครก็ตามที่กิน ยาระบายมันนาน อย่างวันนี้นะครับผมได้คุยคนไข้ท่านหนึ่ง นะฮะ กินยาระบายมานาน ต้องใจเย็นๆนะครับและอย่าเพิ่งหักดิบ อย่าเพิ่งหักดิบหยุดยาระบาย จากที่เราเคยกินวันละ3เม็ดก่อนนอน ก็ให้ค่อยๆลดเหลือวันละ2เม็ดต่อเนื่องสัก10วันหรือ15วันก็ได้ให้เราสังเกตครับว่าระบบขับถ่ายมันเริ่มดีขึ้นไหม พอเริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเริ่มดีขึ้นยังไงเช่น การเบ่ง แรงที่เราใช้เบ่งมันน้อยลง อุจจาระนิ่มขึ้น ถ่ายเป็นลำดีขึ้น ถ้าเรามีสัญญาณที่ดีขึ้นพวกนี้ครับ เราจากที่เหลือ2เม็ดก็ลดลงเหลือ1เม็ด กินไปอีกสัก10 ถึง 15วันแล้วแต่คนนะนี่คือมันต้องอาศัยการดูของเราเองการสังเกตของเราเองนะครับ ถ้าเริ่มทาน1เม็ดแล้ว อุ้ยกลับมาท้องผูกเหมือนเดิมกลับมาถ่ายแข็งเหมือนเดิมก็ให้เรากลับไปกินยาระบาย2เม็ดเหมือนเดิมนะครับสังเกตแบบนี้แต่ถ้ามันดีขึ้น ก็ลดลงเหลือ1เม็ดพอ1เม็ดดีขึ้นก็กินไปอีกสัก10 ถึง 15วัน พอ มันเริ่มดีจนแบบเราเฮ้ยมั่นใจแล้วไม่ต้องพึ่งยาระบายแล้วก็ให้เราหยุด ไม่ต้องกินต่อ นะครับทำแบบนี้ครับแล้วก็สังเกต นะครับสูตรนี้คือสูตรที่ดีที่สุดแล้วครับ แน่นอนและมั่นใจมากๆเลย อย่าลืมนะครับ ปัจจุบันนะฮะมีคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเยอะมากๆเหตุผลที่สำคัญเลยจะมีอยู่2เรื่องคือ ความเครียดครับความเครียดนี่จะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยเพราะโอ้โหปัจจุบันนี้มันมีอะไรมากมายนะทำให้เราเครียดได้ง่ายครับอันที่2ครับคือประเภทอาหารหรือพฤติกรรมการกินอาหารของเรามันเปลี่ยนไปเยอะมากครับเรานิยมกินเนื้อสัตว์มากขึ้น เรานิยมกินอาหารแปรรูปมากขึ้นสิ่งต่างเหล่านี้มันย่อยยากครับพอย่อยยากปุ๊บระบบขับถ่ายของเราก็จะมีปัญหาเหมือนกันครับ มีแค่นี้เองครับเข้าใจยากไหมฮะไม่ได้เข้าใจยากเพียงแต่เราพอเข้าใจปั๊บเราก็ต้องทำ อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เนื้อหาผมในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับครึ่งชั่วโมงเห็นไหมฮะไม่มีอะไรยากเลยทีนี้มาลองดู